ละครสั้นเรื่อง พายุฤดูร้อนไปรับชมกันเลย นี่มันบ่าย 3แล้ว บ่าย 3กว่าแล้วเนี่ย สองคนนั้นยังไม่กลับมาอีก ฝนตกหนักมาก ดอกทานตะวันเราก็หุบแล้วเนี่ย โอ้ลูก เดี๋ยวพ่อก็กลับมานะ โอ้โอ้โอ้เอ เอเอ หลับสักที เดี๋ยวไปดูน้ำดีกว่าฝนตกหนักมาก ดูสิถึงกับลูกบอลต้องขยับเองอะ ฝนตกหนักจริงๆนั้นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นเลย Wi-Fi ก็เปิดไม่ค่อยจะติดแล้วเนี่ย โอ้ย โวยวันนี้เราต้องรีบกลับบ้าน เราดูน้ำท่วมแล้วเนี่ย สองคนนั้นจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ยรถไปไม่ได้แน่เลย รถต้องเสียแน่ ถ้างั้นฉันจอดรถไว้ตรงนี้ละกัน เผื่อน้ำจะลด แล้วก็ค่อยมาเอารถละกันนะ อู้อู้อู้เกือบแล้วเกือบโดนน้ำ แค่นี้พอละกันเดี๋ยวโดนน้ำแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ย มาเร็วโมเดล เพิ่งกลับมาเรียนว่ายน้ำเองนะเนี่ย ฝนตกแล้ว พ่อไม่ได้พกร่มมาด้วยวันนี้ แล้วเราจะทำยังไงอะเราก็ต้องติดอยู่ในนี้อะสิโมเดล พ่ออุตส่าห์ใส่ชุดหล่อๆมาทำงาน ก็ต้องเปียกอีกสิพ่อไม่อยากซัก แล้วพ่อไม่อยากใส่ชุดธรรมดาธรรมดาไปทำงานอีกแล้วเนี่ย ถ้างั้นพ่อก็ไปซักแล้วก็ไปตากผ้าแห้งให้แห้งเร็วๆสิคะ โอเคก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าแบบจะแบบ พ่อก็ไปซับแห้งสิคะ โอ้ยมันได้แค่เหงื่อออก ไปไป พ่อต้องใส่ชุดสูทลุยน้ำไปเลย น้ำมันลึกจังเลยเนี่ย โห ชุดหนูเปียกแล้วเนี่ย ใน กระเป๋าหนูมีโทรศัพท์อยู่อะพ่อ มันจะโดนน้ำไหมอะไม่โดนหรอก แต่อีกนิดเดียวจะโดนแล้วนะ ชุดหนูก็เปียกเนี่ย โอ้ย ขอโทษได้ไหมล่ะ กระเป๋ากันน้ำแล้วก็โทรศัพท์กันน้ำนี่ แต่หนูไม่อยากว่ายน้ำไปเลยพ่อ เฮ้ย น่าจะกลับมาแล้ว สองคนนั้นกลับมาแล้วแน่เลย โอ้โห เย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นมาก โอ้โห แทบจะไม่ต้องอาบน้ำแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ ท่วมมากเลยเนี่ย โอ้โห แม่ไม่ต้องอาบน้ำแล้ว เข้ามาคุณเร็วๆ เปียกหมดแล้วเนี่ย โมบายล่ะ อ๋อ โมบายหลับอยู่ข้างบน โอ้ย คุณรีบไปอาบน้ำเลยนะ แล้วพาลูกไปอาบน้ำด้วย แล้วฉันก็ต้องไปอาบน้ำอีกรอบนึงเนี่ย ไปไปไปเก็บกระเป๋าลูก เดี๋ยวแม่นั่งดูโมบายตรงนี้แหละ แม่ไม่ออกไปไหนไกลหรอก เพราะฝนมันตก ได้ซื้อเสบียงเตรียมอาหารสำหรับพายุฤดูร้อนไหมเนี่ย ยังเลยมาม่าสักห่อก็ยังไม่มีเลย อ้าวทำไงอะฝนมันตกหนักอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิ โอ๊ย แล้วทำไมตอนตกคุณไม่คิดเล่า คุณก็เหมือนกันนั่นแหละ เฮ้ยเบาๆลูกหลับอยู่ เออ ไปลูกไปเก็บกระเป๋าแล้วรีบไปอาบน้ำเดี๋ยวพ่อต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนี่ย ไปไปไป พ่อคะถ้าน้ำท่วมขึ้นมาถึงชั้นสอง เราจะทำยังไงกันดีคะพ่อ คงไม่หรอกนะลูก โอเคค่ะ น้องหลับอยู่เหรอพ่อ ก็ใช่นะเซ่แล้วหนูจะอาบน้ำยังไงเนี่ย น้ำมันท่วมขนาดนี้ล่ะ จะทำยังไง ชั้นบนไม่มีห้องน้ำเลย อ๋อ นึกอะไรออกแล้ว พ่อ นี่ไง ลูกก็อาบตรงนี้ไง ของน้อง ก็ได้อุ้ยแล้วพ่อแม่จะอาบตรงไหน พ่อแม่อาบน้ำฝน ฮะ อาบน้ำฝนมันจะสะอาดไหมอะพ่อ เคยเห็นโบราณเขากินน้ำฝนไหมเฮ้ยหนูเชื่อพ่อได้ไหมเนี่ย ถ้างั้นหนูไม่รอช้าหนูรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ตู้หนูอยู่ฝั่งนี้ และตู้น้องอยู่ฝั่งนี้ เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าอ่างแล้วนะแม่ โอเค พ่อมาดูน้ำข้างล่างอยู่ ไว้พอดีสำหรับการใช้อาบน้ำไหม โอ้ my god ก็อาบน้ำได้อยู่นะ นี่เปิดฝักบัวอาบก็ยังได้ อ่างจะไม่แตกหรอกคะแม่ ไม่แตกหรอกลูก แม่เคยเข้าไป <gasps> น้ำเย็นมากเลยอะแม่ ก็เย็นสิ มันก็ต้องเย็นอยู่แล้ว <sighs> เย็นที่สุดเลย คือหนาวมาก หนูอาบแค่นี้พอนะแม่ หนูหนาวอ่ะ โอเค ไปเปลี่ยนชุดนอนเลย อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอลูก ใช่ค่ะ ประกาศประกาศ หากตอนนี้หมู่บ้านตลาดภูสอง น้ำท่วม ทางกู้ภัยหน่วยบส sakuraschoolsimulator จะไปช่วยพวกท่านที่ติดอยู่ในบ้าน หรือบ้านที่พวกท่านอยู่1ชั้นหรือ2ชั้น อาจถ้า1ชั้น คุณหากต้องนอนบนหลังคา ถ้า2ชั้น คุณจะรอด แต่ชั้นที่1คุณจะเสียทรัพย์สินของคุณ หม้อหุงข้าว ฝักบัว และก็สบู่ พรุ่งนี้ทางเรามีประกาศว่า จะน้ำลดภายใน 6:50 เวลานี้ และเดี๋ยวตอน 7 นาฬิกา ทางเราจะเอาอาหารไปให้พวกท่านที่ติดอยู่ในบ้าน ขอบคุณค่ะ ตืดตืดตืด แม่หลับได้แล้ว 1 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวฉันหลับตรงโซฟาก็ได้ เพราะฉันจะดูลูก โอเค ถ้าง่วงเมื่อไหร่ก็มานอนตรงนี้นะ จ้า มาเร็วโมเดล เรานอนกันดีกว่า มา พอนอนแล้ว หนูนอนแล้วละกันนะพ่อ ฝันดีลูก ฝันดีจ้า อาหารมาส่งครับ อาหารมาส่งเหรอเนี่ย ฉันเพิ่งนอนไม่เต็มอิ่มเลย อาหารมาส่งแล้ว นี่มัน 7:30แล้วนี่ น้ำยังไม่หาย อ๋อ เขาบอกตอน 6 โมง โซฟาเปียกหมดแล้ว โอ้ย โซฟาตัว L ของฉันเพิ่งซื้อมาไม่กี่วัน ต้องจากลาด้วยเหตุการณ์น้ำท่วม โอ้ดีนะเขาเอาเรือมา ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวตอน 6 โมงมาตรงฐานเฮลิคอปเตอร์ที่หน้าโรงเรียนซากุระนะครับ และเราก็จะไปช่วยพวกท่าน ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ เพื่อความยินดีนี่มันหน้าที่ของผมครับ ขอบคุณค่ะ ไป ต้องรีบปลุกลูกๆแล้ว พ่อๆด้วย ลูกๆพ่อๆด้วย อุ้ยเปียกอีกแล้วเรา ไปบ้านอื่นต่อกัน ไปเลย ทุกคน6 โมงแล้ว6 โมงแล้วเหรอ ฉันยังไม่ได้อาบน้ำอาบผ้าเลย เฮ้ย น้ำท่วมหายแล้วนี่ ใช่ดีใจมาก ไปไป
ไม่ได้ถ่ายรูปน้ำท่วม
มามามาเร็ว มาเร็ว ถึงแล้ว ดีใจจังน้ำไม่ท่วมแล้ว ใช่ น้ำไม่ท่วมแล้ว อย่างนี้ก็รอเฮลิคอปเตอร์เลย อ้าว น้ำหายท่วมแล้วนี่ ถ้างั้นก็ไม่ต้องช่วยแล้ว ประกาศแป๊บนึงสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่อยู่ในเมือง Sakura School Simulator นะครับ ตอนนี้ทุกท่านกลับบ้านได้เลยครับ ไม่ต้องรอที่หน้าโรงเรียนเลยครับ เพราะน้ำมันลดแล้วครับ ขอบคุณที่ช่วยกันตักน้ำนะครับ บ้านอาจารย์ใหญ่ขอบคุณมากเลยนะครับ และใครไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ขออภัยด้วยนะครับ ทางนายอำเภอไม่มีให้จริงๆครับ ขอโทษนะครับ ตื้อตึงตึง โอเค ไม่ต้องละ ฉันขับฮีลีไม่เป็น ดีใจจังไม่ต้องออกงานแล้ว